สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าบิ๊กซีค่ะของอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ เรามารอให้กำลังใจและชมการปั่นของเออทีมจักรยานอัครชัยไซคลิ่งคลับนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะปั่นออกจากโกสุมพิสัยไปทางบ้านวังยาวนะคะ ไปทางห้วยขอนสักนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ทีมจักรยานก็จะผ่านมา เรารอให้กำลังใจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคอยติดตามชมค่ะ แล้วนะคะ ขณะนี้ทีมนักปั่นมาแล
บ๊ายบาย้
ว มาแล้วมาแล
บ๊ายบายคร้ บ
ว
บ๊ายบายครับ ระวังรถเด้อระวัง้รถเอ้ยเกียว
มาแล ว เอ๊ะพี่คิว
ค่ะ
เยอะแยะมากมายไฮ
ระวังรถเด้อ ระวังรถนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมระวังรถ เบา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  บ๊ายบายครับ
อันนี้เรารอให้กำลังใจน้องๆนะคะ ยังมีอีกกลุ่มกำลังตามมา
มาแล้วโอ้มี โอ้มีมอไซค์ด้วย
มี
กลุ่มนี้กำลังอยู่
ทีม
ครับ
สู้ๆ
สู้ๆนะครับ
ค่ะ
ไปลูกแล้ว ครับ
โอเค เย้ ตอนนี้นะคะ นักปั่นเรามาถึง แถวบ้าน บ้านบางยาวนะคะ เย่เย่
ไหนอาหญิงไหนอาหญิงอ่ะ
อาหญิง เย่
จากวันวันนั้นที่เงาฟ้ายังมน ฝ่าแดดลมฝนที่ผ่านมา จากวัยเด็กน้อยที่คอยคิดไปว่าเมื่อไรเราฟ้าจะเปลี่ยน สี จากวันวันนั้นที่เงาฟ้ายังมน ฝ่าแดดและฝนที่ผ่านมา จากวัยเด็กน้อยที่คอยคิดไปว่า เมื่อไรแล้วฟ้าจะเปลี่ยนสี จากเด็กๆความคิดเยาว์อยากจะให้โลกเป็นของเรา อยากจะให้โลกมีแสงเบา อยากให้เยาโลกใบนี้ แม้จะไม่มี หนทางให้เห็น มือคนเรามีนิ้วที่ยาวสั้นไม่เท่ากันโป่งกลางนางชี้ซึ่งมีค่าทั้งนั้นแตกต่างแต่การใช้ที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันแต่ต่างเป็นนิ้วซึ่งมีหน้าที่สำคัญ มันต่างกัน